โอเคครับ มาต่อกับหัวข้อ A สองศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือว่าข้อความลึกนั่นเองครับ ข้อนี้บอกเลยว่าน่าจะยากที่สุดแล้วนะครับใน เอ สอง เนาะ หรือไม่ก็ในทั้งหมดเลยนั่นแหละครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ เขาบอกว่าข้อนี้คือคุณเนี่ยมีความลึกข้อมูลความลึกที่หน้าตัดของแม่น้ำแห่งหนึ่งครับ ตัวอย่างแสดงให้เห็นในรูปแบบนี้เนาะ เขาบอกว่าบอกว่า ตัวเลขเนี่ยแสดงความยาวของพื้นในแนวราบครับ ความลึกที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงในแต่ละระดับเนี่ยคือหนึ่งหน่วยนะครับ โดยในการระบุข้อมูลดังกล่าวเนี่ยจะระบุเป็นข้อมูลเป็นรายการของข้อมูลเนี่ยในรูปแบบของ D กับ L นะครับจำนวน input โดยที่ D เนี่ยก็คือค่าที่เป็นไม่หนึ่งก็ลบหนึ่งนะครับ แสดงว่าความลึกเนี่ยจะลึกเพิ่มขึ้นหรือว่าลึกลดลงนะครับ แล้วก็ L เนี่ยก็คือความยาวของพื้นในแนวราบนะครับ ก็คือระยะพวกนี้นะครับนะ โดยที่ความลึกเริ่มต้นเนี่ยเป็นศูนย์นะครับ แล้วตลอดการนับข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็คือความลึกเนี่ยจะมากกว่าศูนย์เสมอนะครับ และเมื่อข้อมูลหมดลงความลึกเนี่ยก็จะเท่ากับหนึ่งพอดีนะครับ และขั้นตอนต่อไปก็คือระดับพื้นเนาะ ก็คือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือจะลึกไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะพยายามวกกลับมานะครับ แล้วก็เป็นความลึกหนึ่งตรงนี้เนาะ โดยในรูปด้านบนเนี่ยจะสามารถแสดงข้อมูลเป็นรายการได้ดังนี้นะครับ ก็คือ อ่า ดี แอล เป็นหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสามสอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสามสี่ ลบหนึ่งหนึ่งสาม ลบหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งห้าสาม ลบหนึ่งหนึ่งสอง ลบหนึ่งสองหนึ่ง มันก็คือ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็คือลึกลงมาหนึ่ง ยาวสอง ตรงนี้ แล้วก็ลึกมาอีกหนึ่ง ยาวสาม ลึกลงมาอีก ยาวหนึ่ง ลึกลงมาอีก ยาวสาม นะครับ แล้วก็ขึ้นไปยาวหนึ่ง ขึ้นไปยาวหนึ่ง ลงมายาวห้า ขึ้นไปยาวหนึ่ง ขึ้นไปยาวสอง แล้วก็หมดนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ข้อมูลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าหนึ่งเนี่ยหมายถึงลึกขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลบหนึ่งเนี่ยหมายถึงขึ้นมานะครับ ก็คือลึกน้อยลงนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่าคุณเนี่ยต้องการทราบว่าถ้ามีเรือที่มีความยาวก็คือความกว้างเนี่ย L หน่วย เรือจะจมลงไปได้ลึกที่สุดเท่าไหร่นะครับ โดยเรือขนาดดังกล่าวเนี่ยจะสามารถอยู่บนตำแหน่งใดก็ได้ในแม่น้ำ แต่จะจมลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเสมอนะครับ ก็คือประมาณว่าเรือของเรามีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ นั่นคือท้องเรือนะครับ จะขนานกับแกนนอนเสมอ ดังนั้นเรือจะจมลงไปได้ลึกสุดเท่ากับความลึกน้อยที่สุดของแม่น้ำที่อยู่ด้านล่างของเรือนะครับ ก็ดูเป็นตัวอย่างประมาณนี้นะครับ จากตัวอย่างหน้าตัดด้านบน ถ้าเรือมีความกว้าง สาม หน่วยนะครับ จะสามารถจมลึกลงไปได้ลึก สี่ หน่วยนะครับ หรือก็คือตรงนี้นั่นเองเนาะ คือถ้าเราเรือที่มีแบบกว้างแค่สามอะ ลึกที่สุดที่จะจมไปได้อะก็คือลึกสี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ แดงเป็นสีส้มตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเรือกว้างสี่หน่วยเนี่ย ก็จะจมได้เพียงสามหน่วยนะครับ ก็คือตรงนี้เนาะ เห็นไหมว่าตรงเนี้ยเป็นหลุมที่แบบว่าลึกห้าประมาณนี้ครับ ก็เอาเรือไปจมตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรือกว้างสิบหน่วยเนี่ย จะจมลงได้แค่สองหน่วยนะครับ หรือว่าเป็นสีเขียวตรงนี้ หรือถ้าเรือกว้างประมาณแบบสิบแปดหน่วยเลย ก็จะจมได้ตรงนี้นะครับ จมลึกได้แค่หนึ่งหน่วยนะครับ แต่ว่าถ้าเรือเนี่ยมีความกว้างมากกว่าหรือเท่ากับยี่สิบหน่วยเนี่ย หรือว่าตั้งแต่ยี่สิบขึ้นไปเนี่ย จะจมไม่ได้เลยใช่ไหมครับ เพราะว่าเอ่อร่องทั้งหมดที่มันยาวที่สุดแล้วเนี่ย สังเกตว่ามันจะยาวแค่สิบเก้าหน่วยนะครับ ก็คือไม่สามารถเอาเรือจมลงไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ให้เราเนี่ยเขียนโปรแกรมครับ รับข้อมูลความลึกของหน้าตัดของแม่น้ำเนี่ย จากนั้นให้รับคำถามจำนวนคิวคำถามครับ ที่ระบุความกว้างของเรือ จากนั้นครับให้คำนวณความลึกสูงสุดที่เรือดังกล่าวเนี่ยจะสามารถจมลงในแม่น้ำนี้ได้นะครับ โจทย์ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของข้อมูลนำเข้าเนาะ ก็มี n ไม่เกินแสน q ไม่เกินแสน n ก็จะบอกมาว่าเอ้ยเราลึกขึ้นหรือว่าตื้นนะครับ ก็เป็นหนึ่งไม่ก็ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นระยะ L เนาะ ประมาณนั้นนะครับ พอรับทั้งหมด n บรรทัดเสร็จ เราก็จะรับคำถามมา q คำถามนะครับ เป็นค่าหนึ่งค่านะครับ แทนด้วยความยาวหรือความกว้างของเรือนั่นแหละ แล้วเราต้องตอบไปว่าเรือที่แบบมีความกว้างเท่านี้สามารถจมไปได้ลึกที่สุดเนี่ยเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ก็เป็นตัวอย่างในรูปเลยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นตัวอย่างรูปนะครับ แล้วตัวอย่างถัดไปเนี่ยก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ หนึ่ง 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 ก็คือจมลึกไป จมลึกไป จมลึกไป จมลึกไปแบบนี้ แล้วลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ก็คือขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปหยุดที่ความลึกเป็น อ่า หนึ่ง ตรงนี้นะครับ พอเขาถามว่าแล้วถ้าเรือเนี่ยกว้างสี่เนี่ยจมไปได้เท่าไหร่ ก็คือแค่ตรงนี้ถูกไหมครับ อ่า ที่ความลึกสองตรงนี้ หรือว่าถ้าเรือกว้างสองเนี่ย ก็คงจะจมไปได้แค่ความลึกสามก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือคำถามของโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ทีนี้ครับ วิธีที่จะทำเนี่ย อาจจะต้องอ่าใช้ Data Structure สักหน่อยนะครับ ตัวนี้เรียกว่า Stack นะครับ คิดซะว่าเป็นเหมือนเหมือนชั้นวางของที่แบบวางของทับกันไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ เรียกว่า stack นะครับ อาจจะมีองค์ประกอบอยู่หลายส่วนเนาะ ทางซ้ายเนี่ยก็เป็น input ที่รับเข้ามานะครับ ก็เหมือนเมื่อกี้เนาะ เราเนี่ยจะประกาศ array นะครับ เป็น max width at depth นะครับ ก็คือเป็นตัวที่บอกว่าที่ความลึกเท่านี้จะรองรับความกว้างได้เท่าไหร่นะครับ โดยที่เริ่มต้นเนี่ยเราจะเซตค่ามันเป็นศูนย์ทั้งหมดก่อนเนาะ แล้วเราจะมี stack ตัวหนึ่งที่เก็บค่าของความลึกจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ความยาวเนาะ หรือว่าเก็บว่าเอ่อร่องมันยาวเท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับ แล้วเราก็จะมีตัวแปรภายนอก ก็คือเป็นตัว track ว่าตอนนี้เนี่ยลึกเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ลึกไปได้มากที่สุดเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วตอนเนี้ยอยู่ที่พิกัดที่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้เนาะ ให้ดูภาพรวมคร่าวๆก็จะเป็นตัวแปรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ครับ พอมีค่าแรกเข้ามาครับ หนึ่ง สอง ครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยใส่ค่าลงใน stack ตัวนี้ก่อนเนาะ ก็คือใส่ความลึกนะครับ ใส่จุดเริ่มต้นก็คือจุดศูนย์ตรงนี้ไปเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันยาวสองใช่ไหมครับ ก็ใส่สองเข้าไปแบบนี้เนาะ แล้วเราก็จะอัปเดต current depth กับ max depth นะครับสองตัว ต่อมาครับ เราบอกว่ามีหนึ่ง สามเข้ามา แปลว่าตอนนี้เนี่ยเราลึกสองแล้วใช่ไหมครับ แล้วจุดเริ่มต้นหรือว่าตำแหน่งเนี่ยมายังตำแหน่งที่สองแล้วเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้มันกว้างสองแปลว่าตรงนี้ก็ต้องเริ่มต้นที่จุดที่สองนะครับ แล้วก็ลึกที่สุดที่เคยเจอมาเนี่ยก็คือสองแล้วถูกไหมครับ เพราะว่าลึกแล้วลึกอีกเนาะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วเราก็จะ push เจ้าตัวสอง สอง สามเข้าไปเนาะ ก็คือลึกสองเริ่มที่สองแล้วก็กว้างสามนะครับ ต่อมาก็ไม่มีอะไรครับ ทำเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็คอยอัปเดตค่าต่างๆไปเรื่อยๆครับ ทำแบบนี้อีกรอบหนึ่งครับ ไม่ว่าจะหนึ่ง หนึ่งเข้ามา หรือว่าหนึ่ง สามเข้ามานะครับ ก็ยังไม่มีผลอะไรเนาะ เราก็จะได้ stack เนี่ยหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ค่าตัวแปรต่างๆเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ครับ ประเด็นมันจะเกิดขึ้นตอนที่มีค่าลบหนึ่งเข้ามาครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าทันทีที่เอ่อค่าลบหนึ่งเข้ามาเนี่ย ไอความลึกก่อนนั้นเนี่ย มันก็จะสิ้นสุดลงทันทีเลยถูกไหมครับ เพราะว่ามันลึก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 ลงมาเรื่อยแล้ว แล้วมันก็ตื้นขึ้น แปลว่าไอความลึกระดับล่าสุดเนี่ย มันก็เป็นเรียกว่าสิ้นสุดระยะแล้วถูกไหมครับ เราก็ต้องคำนวณว่า แล้วความลึกล่าสุดเนี่ยจะสร้างร่องที่มีความกว้างเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ จะพบว่าเราเนี่ยกำลังจะอัปเดต stack ตัวนี้ ด้วยร่องที่มีความลึก สาม นะครับ ที่จุดเริ่มต้น เก้า แล้วกว้าง หนึ่ง นะครับ เราบอกว่าร่องที่มีความลึก สี่ ตรงนี้เนี่ย เออมันมันไม่ยาว มันจะไม่ยาวต่อไปมากกว่านี้แหละ เราจะเอามันออก แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ให้อัปเดตครับ ว่าที่ความลึกที่ สี่ เนี่ย สามารถบรรจุเนี่ย หรือว่ามีร่องเนี่ย ที่มีความยาว สาม นะ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ป๊อปมันออกจาก stack ครับ ทีนี้ ให้พิจารณาที่ตัวถัดไปนะครับ เราก็จะพบว่า อ๋อ ก่อนหน้านี้เนี่ย มันมีร่องที่มีความลึก สาม อยู่แล้ว แล้วเราเนี่ยกำลังจะเพิ่มร่องให้มีความลึกที่เป็น สาม เข้าไปอีกนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าไอ้ร่องสองตัวเนี้ย มันต่อกันได้ถูกปะมันเชื่อมกันได้นะครับ โดยที่ให้เราเนี่ย เอาตำแหน่งล่าสุดเนี่ย มาบวกกับความกว้างของร่องนี้นะครับ แล้วลบกับตำแหน่งเริ่มต้นของอีกร่องหนึ่งนะครับ แล้วอัปเดตเข้าไปใน stack นะครับ เราก็จะได้เป็น สาม ห้า ห้า แทนนะครับ ก็คือลึก สาม เริ่มต้นที่ ห้า แล้วก็กว้างไปอีก ห้า นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็จะทำซ้ำไปเรื่อยๆเลย นี่ เห็นว่ามีตัวใหม่เข้ามา อ๋อ ความลึกที่ สาม เนี่ยจะสิ้นสุดแล้วใช่ไหม แล้วก็อัปเดตตามกฎเมื่อกี้ ตามกฎเมื่อกี้ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับว่าต้องอัปเดตตัวเอ่อ max width at depth ด้วยนะครับ <coughs> โอเค แล้วเราก็จะ merge ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆแบบนี้เนาะ ใส่ไปให้หมดนะครับ ยิ่งทำไปเรื่อยนะครับ เราก็จะยิ่งอัปเดตตัว max width at depth ไปเรื่อยๆนะครับ จนหมดแบบนี้เนาะ พอเอ่อเรียกว่าช่วงทั้งหมดเนี่ย มันหมดแล้วนะครับ ก็ให้ดูว่าใน stack เราเนี่ยเหลืออะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าเหลือเนี่ย แปลว่าเราก็สามารถสร้างร่องเนี่ยที่มีความยาวนั้นๆได้ถูกไหมครับ เราก็พบว่า อ๋อ ตอนนี้เหลือ หนึ่ง ศูนย์ สิบเก้า ก็แปลว่าเราก็สามารถสร้างร่องที่มีความลึก หนึ่ง เนี่ยที่กว้างแบบ สิบเก้า ได้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อัปเดตเข้าไปในอ่า max width นะครับ ประมาณนั้นเนาะ เราก็จะได้เอ่อ array ที่หน้าตาเป็นประมาณนี้มานะครับ แต่ว่าตัว max width เนี่ยควรจะมีลักษณะเป็นเอ่อเรียกว่า non increasing array นะครับ ก็คือก็คืออะไร ก็คือว่าถ้าร่องที่มีขนาดที่ลึกกว่าเนี่ยมีความกว้างมากกว่าร่องที่มันตื้นกว่าอะไรเงี้ย เราก็ควรจะอัปเดตว่าเฮ้ย ค่าตรงนี้นะก็ไม่ควรจะน้อยกว่าค่าที่ลึกกว่าหรือเปล่าประมาณนี้นะครับเราอาจจะ for loop แล้วก็ยึดค่า max จากทางขวาไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวอย่างนี้เนี่ยมันเป็น non increasing array พอดีนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็จะรู้ว่า อ๋อ ในความลึก สี่ เนี่ย ใส่กว้างที่สุดนะ ก็คือ สาม ลึก สาม เนี่ย กว้างสุดคือ ห้า ลึก สอง เนี่ย กว้าง สิบห้า แล้วก็ลึก หนึ่ง เนี่ย กว้าง สิบเก้า นะครับ เราก็จะใช้ข้อมูลเนี่ยในการตอบไปนะครับ อย่างเช่น ถ้าถามว่าเรือเนี่ยกว้าง สาม ก็ต้องตอบ สี่ นี้ไปนะครับ เรือนี้กว้าง สี่ เนี่ย ตอบ สาม นี้ไปนะครับ เพราะว่า สาม เนี่ยมันบรรจุได้กว้าง ห้า นะครับ สิบ ก็ตอบ สอง นี้ไป สิบแปด ก็ตอบ หนึ่ง ไปนะครับ แต่ว่า ยี่สิบ เนี่ยมันบรรจุใส่อะไรไม่ได้เลยก็ให้ตอบ ศูนย์ ไปนะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับข้อนี้เนาะ ซึ่งวิธีการเขียนเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าเยอะหน่อยแล้วกันครับ เพราะว่าเราก็ต้องเซตตัวแปรตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะ ต้องเซตไว้แบบประมาณสักหลักแสนก็ได้นะครับ หรือว่าหลักหลายหมื่นนะครับ ประมาณนั้น แล้วเราเนี่ยก็ implement พวก stack เนี่ย อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่าเราเนี่ยพยายามใส่ stack ที่เก็บเกี่ยวกับเอ่อความลึกจุดเริ่มต้นแล้วก็ความกว้างไว้นะครับ แล้วก็คอยอัปเดตตัว max width ไปเรื่อยๆนะครับ พอช่วงที่เข้ามาใหม่เนี่ยหมดแล้วนะครับ เราก็จะดูว่า อ๋อ ถ้า stack ยังไม่ empty ใช่ไหม ก็แปลว่าเรายังสามารถสร้างความกว้างหรือว่าร่องที่ยังเก็บไว้ได้อยู่ใน stack เนี่ยได้อีกนะครับ แล้วก็อัปเดตค่าแล้วก็ pop มันออกมานะครับ ให้ stack เนี่ยมันหมดนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าเอ่อไอตัว array เมื่อกี้เนี่ยควรมีลักษณะเป็นเรียกว่า non increasing นะครับ เราก็จะ for loop ไล่มาตั้งแต่ข้างหลังมาข้างหน้านั่นแหละ แล้วเราก็จะเก็บค่า max เอาไว้นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อัปเดตตัวที่เอ่อลึกศูนย์เนี่ยเป็น infinity ได้เลยนะครับ เพราะว่าลึกศูนย์เนี่ยก็คือบรรจุไม่ได้นะครับ ประมาณนั้น แล้วในขณะที่เราตอบเนี่ย คือด้วยความที่ คิว เนี่ย หรือว่าเราถามเนี่ยประมาณแสนรอบนะครับ เราก็จะใช้ใช้การแบบ binary search นะครับ ในการช่วยหาคำตอบนี่ครับว่า เอ้ย ถ้ามีความกว้างเท่านี้นะ เราจะบรรจุไปที่ความลึกเท่าไหร่ได้บ้างนะครับ วิธีหนึ่งที่ทำให้เราตอบได้เร็วนะครับ ก็คือเอ่อใช้ binary search นะครับ มา search คำตอบนั่นเองเนาะ หรือไม่ก็อาจจะเอ่อเรียกว่า sorting คำถาม แล้วค่อยๆตอบก็ได้ครับ แต่ว่าเอ่อในที่นี้ก็อาจจะลอง binary search ดูก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับข้อนี้ก็ประมาณนี้ครับ